เราไม่ได้เอาใจใส่ในสิ่งที่มองเห็น แต่เอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่มองเห็นนั้นไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นถาวรนิรันดร์ พี่น้องชีวิตของการเป็นคริสเตียน เป็นผู้เชื่อนะคะสิ่งหนึ่งที่เรารู้ว่าเราจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เรามองเห็น แต่พระเจ้าให้เราเอาใจใส่ในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะว่าคนในโลกนี้แสวงหาสิ่งที่จับต้องได้ ความมั่งคั่งชื่อเสียง การถูกยอมรับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำหรับภายนอก แต่พระเจ้าบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ถาวรเลย หมายความว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไป บางคนร่ำรวยมาก บางคนก็แบบเป็นคนที่คนพูดถึงเป็นคนดัง แต่เมื่อเขาจากโลกนี้ไปพี่น้อง มันไม่มีอะไรที่เขาจะเอาไปได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ไม่ว่าจะเป็นความมั่งคั่ง ท้ายที่สุดแล้วเมื่อคนเราจากโลกนี้ไป ก็คือไม่มีอะไรที่จะติดตามเราไปได้เลย สิ่งที่เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือจิตวิญญาณของเรา เพราะนั้นจิตวิญญาณของเราเป็นสิ่งที่ตามองไม่เห็น แต่เรารู้ว่ามีอยู่จริงนะ เพราะว่าเมื่อเราเป็นผู้เชื่อ เราสามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าได้ผ่านจิตวิญญาณของเราเอง ซึ่งพระเจ้าสื่อสารกับเราผ่านทางจิตวิญญาณเป็นส่วนใหญ่ ถึงแม้ว่าบางคนจะสามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าผ่านหูธรรมชาตินะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วตลอดเวลาพระเจ้าจะสื่อสารผ่านเรานะในจิตวิญญาณของเราเอง ซึ่งเราจะมีจิตวิญญาณเดียวกับพระเจ้า เราจะสัมผัสถึงความรู้สึกของพระองค์ว่าพระองค์ทรงรู้สึกอย่างไร พระองค์ต้องการให้เราทำอย่างไรนะคะ เพราะนั้นสิ่งที่เราควรพัฒนาในขณะที่เราอยู่ในโลกนี้ ไม่ใช่การสะสมสิ่งที่เราไม่สามารถเอาไปได้ ไม่ใช่การสะสมสิ่งที่มองเห็น แต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ยั่งยืนนะคะพี่น้องเห็นไหมว่าว่าบางคนเนี่ยเคยรวยมากนะ แต่วันหนึ่งก็คือหมดไปทุกอย่าง ในยุคสมัยนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดีย และเป็นยุคที่ข่าวเนี่ยไวมากนะ เมื่อก่อนเวลามีข่าวเนี่ยกว่าเราจะรู้แบบนานมากเลย แม้กระทั่งในเรื่องของที่สันตะปาปา เสียชีวิตไป ถ้าเป็นขั้นตอนจริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคะกว่าเราจะได้ยินข่าวแต่เป็นเพราะว่าในโลกยุคสมัยนี้ข่าวเนี่ยทันเวลามาก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมากมายในโลก แต่เมื่อเราดูข่าวเหล่านี้พี่น้องให้เราฟังแล้วก็ประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็เป็นข้อคิดที่จะให้สติปัญญากับเรา อย่าหลงไปตามข่าวนะ ยังมีคนอีกมากมายคือเสพติดข่าว แล้วเวลาที่มีคอมเมนต์อะไรก็แบบโอ้โหร่วมคอมเมนต์ไปกับเขานะคะ ดาราล่วงประเวณี ดาราแบบมีกิ๊กดาราเลิกกัน โอ้โห เข้าไปคอมเมนต์เหมือนกับสิ่งนั้นน่ะเกิดขึ้นกับตัวเอง พี่น้องสำหรับข้าพเจ้ามันถือว่าเป็นเรื่องที่เสียเวลานะ คนเรา เขาจะเป็นยังไงมันก็ชีวิตของเขานะ แต่เมื่อเราดูข่าวเหล่านี้ อะไรเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นนะ เราไม่จำเป็นต้องไปซ้ำเติมใครนะ เพราะว่าวันหนึ่งเราเองอาจจะผิดพลาดในบางอย่างก็ได้ เราไม่ได้อยู่ในสถานะหรือสถานการณ์เดียวกันกับเขานะ เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ให้เราตัดสินใครนะคะ อย่าไปเขี่ยผงในตาของคนอื่น แต่ไม้ทั้งท่อนที่อยู่ในตาเราเนี่ยเราจะต้องเอาออกก่อนนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะผสมโลงหรือว่าไปคอมเมนต์อะไรกับใครซึ่งมันไม่ดีแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรานะคะสิ่งเดียวที่เราจะคอมเมนต์อะไรก็คือเราหนุนใจในเรื่องของพระเจ้าเราหนุนใจ คอมเมนต์ในสิ่งที่หนุนใจนะคะกับผู้อื่นในการที่จะให้กำลังกับผู้อื่น ไม่ใช่การคอมเมนต์ร่วมวงการด่าการตัดสินโทษกับผู้อื่นสิ่งนี้ไม่เหมาะสมนะคะแล้วก็ไม่สมควรจะทำด้วยเพราะฉะนั้นพี่น้องเราจึงเห็นนะคะข่าวในโลกนี้ซึ่งมันเป็นบทเรียนสำหรับเราว่ามันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนเลยในโลกนี้คนที่เราคิดว่าเขาดีมากเขาอาจจะไม่ได้ดีในที่สุดแล้วเขาก็อาจจะล้มลงในความบาปคนที่เคยมั่งคั่งมากวันหนึ่งก็หมดตัวแถมต้องเข้าไปอยู่ในคุกอีก คนหลายคนที่แบบโอ้โหอวดในโซเชียลมีเดียร่ำรวยมากร่ำรวยมหาศาลประสบความสำเร็จมากผ่านไปไม่กี่เดือนก็อยู่ในคุกซะแล้วนะหรือบางคนเนี่ยเป็นคนใหญ่คนโตแต่ลับหลังโอ้มีการคอร์รัปชันมีอะไรมากมายนะคะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงสอนเราว่าการที่เราเป็นผู้เชื่อเราไม่ควรแสวงหาสิ่งเหล่านั้นที่มันล่องลอยและไม่ใช่สิ่งที่ถาวรแต่พระเจ้าให้เรานั้นแสวงหาสิ่งที่ยั่งยืนแล้วก็สิ่งที่มั่นคงถาวรนั่นคือเรื่องของฝ่ายวิญญาณเพราะว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องมีแค่จิตวิญญาณของเราเท่านั้นที่ยังคงอยู่และนั่นคือ เป็นจิตวิญญาณที่นิรันดร์กาลเพราะฉะนั้นพี่น้องสติปัญญาที่เรามีอยู่เราควรจะวางแผนว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณของเราจะเป็นยังไงเพราะนั่นคือสิ่งที่ถาวรนิรันดร์จิตวิญญาณของเรามีที่อยู่มีความมั่งคั่ง มีความรุ่งเรืองในจิตวิญญาณหรือยังนะคะในขณะที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้เราสะสมบำเหน็จสำหรับแผ่นดินสวรรค์หรือยังเรามีบำเหน็จในแผ่นดินสวรรค์ไหมและเรารู้ไหมว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปเราจะได้ไปอยู่แผ่นดินสวรรค์แล้วได้ไปอยู่ใช้ชีวิตนิรันดร์กับพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรานะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเกิดวันนี้เราเป็นผู้เชื่อแล้วเราได้รับความรอดแต่เรายังมัวจดจ่อกังวลกับสิ่งของที่มันไม่ถาวรสิ่งของที่มันสามารถจะหายไปได้ในพริบตาถ้าเรายังมัววุ่นวายกับความอยากได้อยากมีในโลกพี่น้อง ให้เราหยุดคิดแล้วก็มองใหม่นะว่า แท้จริงแล้วพระเจ้าให้เรามีลมหายใจในโลกนี้เพื่ออะไร นะเพื่อเราจะรักษาชีวิตนิรันดร์ของเราไว้จนถึงเวลาสุดท้ายพี่น้องเวลาของการกลับมาของพระเยซูนั้นอยู่ไม่ไกลนะ เพราะว่าโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงโลกนี้กำลังเข้าสู่ยุคสุดท้ายนะซึ่งพระเยซูนั้นจะกลับมาแล้วก็รับผู้เชื่อของพระองค์ไป ก่อนที่โลกนี้จะเข้าสู่กาลียุคสงคราม การแข่งแย่งนะนี่คือเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกผู้ที่มีอำนาจในโลกนั้นพวกเขาแสวงหาสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งนิรันดร์นะพวกเขาแสวงหาสิ่งต่างๆเพื่อที่จะยิ่งใหญ่ในโลกนี้ก่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแล้วพระเยซูจะอนุญาตให้พวกเขาทำสิ่งเหล่านั้นนะแต่สำหรับผู้เชื่อพระองค์จะทรงรับเราไปแล้วไปซ่อนเราไว้นะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้เพราะนั้นพี่น้องเราถามตัวเองว่าวันนี้ถ้าพระเยซูมารับเราเราพร้อมหรือยังจิตใจของเราจดจ่ออยู่ที่ไหนเราจดจ่อแต่ความอยากได้อยากมีในโลกนี้เรามัวแต่จดจ่ออยู่ที่ปัญหาทุกวันนะพี่น้องปัญหาของพี่น้องอาจจะสิ้นสุดลงในค่ำคืนนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลาแต่ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้านะคะฝากชีวิตของเราไว้แล้วก็ฝากความวุ่นวายในชีวิตของเราไว้ที่พระองค์วางใจว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลเป็นผู้จัดเตรียมในความจำเป็นทุกสิ่งของเราเพื่อที่เราสามารถจะจดจ่อในเรื่องของชีวิตนิรันดร์เพื่อเราจะจดจ่อในการเตรียมตัวในการสะสมสิ่งที่จะติดตามเราไปได้นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันพระบิดาคะลูกขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของลูกสำหรับลมหายใจที่ยังมีอยู่ในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานที่พระองค์จะทรงหันสายตาและความสนใจของลูกออกไปจากสิ่งที่ไร้สาระไม่ว่าจะเป็นความวุ่นวายในชีวิตครอบครัวหรือภาระปัญหาต่างๆความอยากได้อยากมีที่เกินความจำเป็นในโลกนี้พระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานขอพระองค์ทรงโปรดที่จะให้ลูกนั้นโฟกัสในสิ่งที่ถูกต้องคือสิ่งที่ถาวรและนิรันดร์คือการชำระจิตวิญญาณคือการสร้างบำเหน็จไว้สำหรับแผ่นดินสวรรค์พระองค์เจ้าค่ะให้สติปัญญาพระเจ้าและความเข้าใจในโลกที่เราอยู่อาศัยนี้ให้เราไวเมื่อเราเห็นข่าวเมื่อเราเห็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้ให้เราไวที่จะมีสติปัญญาที่จะรู้ว่าพระองค์ทรงกำลังทำอะไรอยู่แล้วเราควรจะโฟกัสในสิ่งใดแล้วเราควรจะทำสิ่งใดขอพระเจ้าทรงนำเราและให้สติปัญญากับเราเพื่อเราจะเดินในทางที่ถูกต้องเพื่อเราจะใช้พลังงานและความคิดในทางที่ถูกต้องในทางที่เป็นประโยชน์และเป็นพระพรสำหรับชีวิตของเราพระเจ้าและลูกขอบคุณพระองค์สำหรับการปกป้องอารักขาและการจัดเตรียมในชีวิตทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะลูกอธิษฐานและฝากทุกภาระปัญหาไว้กับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินครอบครัวความสัมพันธ์และปัญหาทุกอย่างที่มันพยายามจะดึงเวลาและความสนใจของลูกนั้นออกไปจากทางของพระเจ้าในพระนามของพระเยซูเราประกาศว่าเรารู้เล่ห์กลเรารู้กลลวงของมารซาตานทุกอย่างเราจึงอธิษฐานแล้วตัดสัมพันธ์และสั่งทำลายกิจการของมารซาตานทุกอย่างในชีวิตของเราเราอธิษฐานตัดสัมพันธ์กับคำแช่งสาปพระองค์เจ้าค่ะและตัดสัมพันธ์กับความกังวลทุกอย่างพระองค์เจ้าค่ะและความมืดในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเปิดช่องด้วยวิธีการใด ด้วยทางใดก็ตามเราอธิษฐานและปิดประตูเหล่านั้นทั้งสิ้น แต่ขอพระองค์ทรงช่วยเราให้เรานั้นโฟกัสที่เราจะชื่นชมยินดีในความสัมพันธ์ที่เรามีต่อพระเจ้า ให้เราได้ยินเสียงของพระองค์ชัดเจน ให้เราเห็นในสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้เราได้อยู่ในพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราทุกวัน พระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าและเราขอบคุณพระองค์ที่เรามีชีวิตอยู่ในพระสัญญาและในพระคุณของพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะอธิษฐานอวยพรชีวิตของเรา พระเจ้าที่เราจะอยู่ในชัยชนะ อยู่ในสันติสุข และความชื่นชมยินดีตามพระสัญญาของพระองค์ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ ขอสติปัญญาจากพระองค์และชัยชนะจากพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ